ตั้งแต่เด็กจนโตมาเนี่ย เคยคิดไหม ว่าคุณอ่ะเคยใช้สรรพนามเรียกแทนตัวเองและคนอื่นๆว่าอะไรกันบ้าง ถั่วต้ม วันนี้นะเราจะมาคุยกันเรื่อง สรรพนามสรรพนามสรรพนามสรรพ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 นามสรรพนามพอเหอะสำหรับหนูแล้วนะเท่าที่จำความได้ตั้งแต่เด็กจนโตมาก็จะโตมากับคำว่าเขากับตัว สมัยนั้นสวยมาก เขาก็มักจะเรียกทุกๆคนว่าตัวไม่ว่าจะเป็นเพื่อนผู้หญิงหรือเพื่อนผู้ชาย ตัวตัว อะไรอะ แล้วฉันก็ใช้สรรพนามนี้มาจนถึงป.6 เลยนะเพราะหลังจากจบชั้นประถมเราก็ได้ย้ายโรงเรียนและเพื่อนๆที่นี่ก็ใช้สรรพนามเขากับแกกันหมดเลยนั่นจึงทำให้ผมเนี่ยนะ ยังคงใช้เขากับตัวกันเหมือนเดิมทำไมน่ะเหรอก็ตัวมันฟังดูน่ารักมุ้งมิ้งเพราะกว่าดูละมุนกระจุ้งกระจิ้งไม่เหมือนคำว่าแกที่มันเหือที่ทางจิตใจ ก็นะเพื่อนคนหนึ่งเคยบอกฉันว่าเฮ้ยเรียกอะไรตัวตัวว่าเราเป็นคนไม่ใช่ตัว
ลองคิดดูดีๆนะ ถ้านำตรรกะนี้มาใช้ใช่ปะ เพื่อนอ่ะก็จะเรียกเราว่าแกไม่ได้ เพราะว่าเราเป็นคนไม่ใช่แก ถูกปะ
แล้วหลังจากจบม.3 เราก็ได้ย้ายโรงเรียนอีกแล้วคราวนี้นะ เขาก็ได้ไปสนิทกับเพื่อนอยู่คนนึง ซึ่งนางก็มีญาติอยู่ แล้วสองคนนั้นก็เรียกกันฉันฉันเธอเธอหนูเลยติดมันมาด้วยเหมือนติดหวัด ซึ่งมันตลกตรงที่ว่าเมื่อก่อนอะตอนที่อยู่ม.ต้นเคยได้ยินรุ่นพี่เขาเรียกกัน ฉันฉันเธอเธอฉันอย่างงู้นเธออย่างนี้ เราก็มองหน้ากับเพื่อนแบบ อีหยังวะ คือเฮ้ยใครมันจะเรียกกันฉันฉันเธอเธอมันก็มีแต่ในละครท่านแหละป่ะ
เธออาจจะคิดว่าฉันเปลี่ยนไป แต่เธอรู้ไหม ฉันยังรู้สึกเหมือนเดิม และฉันก็จะไม่มีวัน หักหลังเธอเพราะฉันรักเธอนะ
แต่กูเกลียดมึงซึ่งละครแต่ละเรื่องน่ะเขาก็ใช้สรรพนามแตกต่างกันไปเยอะแยะมากมายเลยแหละ ไม่ว่าจะเป็น เอ็งข้า อเจ้ากูมึงหรือแบบถ้าละครเรื่องไหนที่มีเชื้อจีนนะ อู้หูยสรรพนามเนี่ยเยอะแยะมากมายคือแบบไม่รู้เลยว่าใครเป็นใครอะ
แล้วทุกคนได้สังเกตกันปะ ว่าตั้งแต่เริ่มต้นคลิปมาเนี่ยเราเปลี่ยนสรรพนามเรียกแทนตัวเองมาแล้วกี่ครั้ง
ไม่รู้ทุกคนเป็นกันไหมคือเราอ่ะไม่รู้จะใช้สรรพนามเรียกแทนตัวเองและคนอื่นว่าอะไร เคยมีครั้งหนึ่งต้องคุยกับเพื่อนที่ไม่สนิทเราจึงถามเขาตรงๆเลยนะว่าเฮ้ยอยากให้ฉันใช้สรรพนามเรียกแทนเธอว่าอะไรอ่ะมันก็ตอบเลยนะว่า ตัวเอง ข้ามไปฮะเอาเป็นว่านับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเราจะขอประกาศอย่างเป็นทางการว่า สรรพนามที่เราจะใช้ก็คือ เรากับคุณคำนี้ นี่เอง ก็นั่นแหละ ไม่ว่าพวกคุณจะชอบหรือไม่ชอบก็ตาม เราก็จะเรียกพวกคุณว่าพวกคุณอยู่ดี นะ เข้าใจตรงๆกันนะ และท้ายที่สุดนี้เลยนะ ก็อยากจะบอกว่า อย่าลืมอ่านหนังสือด้วย
ก็แค่อยากจะบอกขอบคุณทุกคนอีกรอบหนึ่งที่ กดเข้ามาดูกันนะจ๊ะ ก็ไม่มีอะไรมากคือที่เราทำวิดีโอลง YouTube อะก็คือไม่ได้กะว่าจะทำจริงจังงานหลักใหญ่ อลังการเบอร์10อะไรขนาดนั้น เพราะว่าตอนนี้เราก็ยังเรียนอยู่ใช่ปะไม่ได้กะว่าจะทำเป็นอาชีพหลักเหมือนคนอื่นๆเขาไง แค่แบบดู YouTube แล้วก็เห็นเขาทำก็เลยอยาก เอามาลงบ้าง ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ก็ไม่มีอะไรมาก เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย